คือธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นของดีของวิเศษ เป็นมรดกที่สำคัญของมนุษยชาติเลย ถ้า เราเข้าใจศึกษาแล้วเข้าใจแล้วเนี่ย น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ เราจะมีความสุข ใครๆก็ต้องการความสุขนะดิ้นรนหาความสุขกันแทบเป็นแทบตาย เหมือนความสุขมาอยู่ต่อหน้าแล้วก็หลุดมือไปทุกที เหมือนวิ่งไล่จับเงาไปเรื่อยๆตลอดชีวิตนะ ตอนเด็กๆก็คิดนะว่า โตขึ้นเรียนหนังสือจบแล้วคงจะสบายขึ้นมีอิสระมากขึ้น ปรากฏว่าอิสระน้อยลงอีก ก็คิดว่าถ้ามีงานดีๆทำ จะมีความสุข ยิ่งทำงานนะยิ่งใหญ่ยิ่งโตขึ้นมา ยิ่งเครียดกว่าเก่าอีก คิดว่ามีครอบครัวจะมีความสุขมีครอบครัวมีลูกมีอะไร ก็มีเรื่องกลุ้มใจเยอะแยะ เปลี่ยนจากอิสระชนนะเป็นคนที่มีภาระมากมีพันธะมาก ยิ่งเลี้ยงลูกยุคนี้นะเหมือนเลี้ยงบอล รับลูกส่งลูกเลี้ยงลูกนะ เหมือนนักฟุตบอลนะ วิ่งวิ่งวิ่งเราเขียนเขาพาลูกวิ่งไปเรียนพิเศษเลยตอนไหน มีสารพัดจะมีก็ภาระทั้งนั้นเลย มีบ้านก็กลัว ขโมยมางัดกลัวไฟจะไหม้กลัวน้ำจะท่วม เราคิดว่าจะมีอะไรต่ออะไรแล้วเราจะมีความสุข สุดท้ายมีอะไรแล้วก็ไม่เห็นมันจะสุขเท่าไหร่นะ สุขมันเหมือนภาพลวงตาที่หลอกให้เราวิ่งไปเรื่อย คิดว่าทำอย่างโน้นจะมีความสุขทำอย่างนี้จะมีความสุขเราวิ่งตลอดชีวิตเลย วิ่งจนแก่นะ พอทำงานมากๆเข้า ไม่คิดว่าถ้าเกษียณหรือ early ได้ก็จะมีความสุข early ออกมาเกษียณออกมาก็ไม่มีความสุขอีก จนแก่มากๆก็ไม่มีความสุข จนตาย ก็วิ่งหาความสุขมาตลอดชีวิต เหมือนจะได้แล้วก็ไม่ได้ ในชีวิตของคนในโลกเป็นแบบนี้น่าสงสารที่สุดเลยมันไม่มีทางออก เราไม่รู้ว่าทางออกของชีวิตอยู่ที่ไหนนะเราดิ้นรนหาความสุขคล้ายๆเป็นเหยื่อล่อให้เราวิ่ง วิ่งชั่วชีวิตเลยแล้วก็ว่างเปล่า ไม่ได้ ได้ภาพลวงตามามีความสุขประเดียวประดาวก็มีความทุกข์มีภาระอะไรต่ออะไรตามมาเยอะแยะเลย พระพุทธเจ้าให้ทางออกกับชีวิตเรา ถ้าเรายอมรับท่านเปิดใจ รับธรรมะขึ้นมา ท่านแจกให้ฟรีๆนะประกาศธรรมะให้ด้วยความกรุณาของท่าน ท่านเองเคยลำบากแบบพวกเรานี่เอง เวียนว่ายตายเกิดทนทุกข์ทรมานมากมายดิ้นรน แสวงหาทางพ้นทุกข์ ทำยังไงชีวิตจะพ้นจากความทุกข์ได้ทำไงชีวิตจะมีความสุข ที่สมบูรณ์แบบได้จริงๆไม่ใช่ความสุขแบบวิ่งไล่ตามแล้วไม่เจอ มันหลอกเราให้วิ่งวิ่งวิ่งทั้งชีวิตนั้นเราก็ไม่ได้มาหรอก ศาสนาพุทธนั้นเรียนไปนะเพื่อจะได้เข้าถึง ความพ้นทุกข์ หรือเข้าถึงความสุขอย่างยิ่ง ความสุขอย่างยิ่งไม่มีสุขอะไรเสมอเหมือนกับพระนิพพาน เราอย่าไปวาดภาพนิพพานว่าไกลเกินไป นิพพานจริงๆคือความสิ้นตัณหา นิพพานจริงๆคือความสิ้นตัณหา ถ้าเมื่อไรใจเราหมดความอยากใจก็หมดความดิ้นรน เมื่อไรใจหมดความดิ้นรนใจก็หมดความเร่าร้อน หมดความทุกข์ เมื่อไรใจมีความอยากใจก็มีความดิ้นรนเมื่อไรมีความดิ้นรนก็มีความเร่าร้อนมีความทุกข์ขึ้นมา พระพุทธเจ้าสอนเราให้รู้จัก ละตัณหาเสีย ถ้าเราละตัณหาได้ละความอยากได้ จิตใจก็จะไม่ดิ้นรนจิตใจก็จะไม่เร่าร้อน เข้าถึงความสงบสุขที่ไม่มีอะไรเสมอเหมือน ไม่มีอะไรเหมือนจริงๆมันเป็นความสุขที่สัมผัสได้ที่อยู่กับความสุขอย่างนั้นได้ มันไม่เหมือนความสุขอย่างโลกโลกเหมือนเหมือนจะมีแล้วก็ไม่มี มันหลอก ความสุขที่อมตะจริงๆที่แท้จริง คือความสุขที่จิตมันพ้นความดิ้นรนปรุงแต่ง